เหมือนจะมีแครอทอยู่ในกล่องเหรอ เอ๊ะ ดอยมีแครอทในกล่องด้วยเหรอ <laughs> ถ้ากลับไปต้องดูหน่อยแล้ว โอ้ และนี่ฟักทองล่ะ ดอยเองก็น่าจะเคยมีฟักทองหรือเปล่านะ แต่ว่าเก็บมาก่อน เก็บมาก่อน วันนี้ต้องได้ทั้งฟาร์มฟักทอง แล้วก็ฟาร์มสัตว์เลี้ยง อย่างพวกไก่แล้วก็แกะ อย่างแน่นอนเลย ข้างล่างอีกแล้วเหรอ อา เออ ทำไมเดี๋ยวนี้เจอถ้ำบ่อยจังเลยนะ นี่ก็อีกแล้ว ไก่หายากมากเลยใช่ไหม พอจะเอามาเลี้ยงอะเนอะ มีคุณวัวแทนแฮะ เอาเป็นคุณวัวก่อนได้อะ นั่นไง นั่นไง โอ้โห อยู่เป็นฝูงเลย เจอแล้ว เจอแล้ว แล้วก็ตรงนั้นเป็น เหมือนจะเป็นป่าดิบชื้นใช่ไหม เอาล่ะ มานี่เร็ว มานี่เร็ว ตามมา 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 โอ้โห เยอะเลยนะเนี่ย มานี่ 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 บทจะเจอก็เจอเยอะเลยเนาะ <laughs> ทำอยากจะให้เข้าไปเหรอ แต่วันนี้ดอยตั้งใจจะมาทำฟาร์มก่อน เพราะงั้นแล้วยังไม่รีบเข้าตอนนี้ดีกว่า โอ้ ร่อนได้ด้วย เพราะงั้นตกจากที่สูงพวกนายก็คงไม่เป็นไรสินะ อืม
ไม่เป็นไรอยู่แล้วครับ
เว้ย พูดได้ด้วยเหรอ <laughs> อะ เอ๊ะ เหมือนเธอจะพูดอะไรหรือเปล่านะ แต่ว่า ยังไงยิ้มมาแบบนั้น ดอยก็ยิ้มคืนให้ก็แล้วกันนะ <laughs> โอ้ย มัวแต่ยิ้มจนตาปิดก็เลยมองไม่เห็นทางซะได้ เอ๊ะ เอาคุยกับเธอจนลืมไก่เลย หายไปไหนหมดแล้วเนี่ย จะมืดแล้วด้วย แย่แล้ว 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 เอ๊ะ นี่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  ตามมาก่อนสิ พวกนายทั้งหมดเลย มันจะมืดแล้ว รีบมาก่อน รีบมาก่อน เนาะเนาะเนาะโธ่ ต้องวิ่งรอน้องสินะ เอ้ย กะจะคุยกับเธอก็เลยลืมดูน้องเลยอะ มามานะ มานะ ใกล้มืดแล้ว ต้องรีบมานะ บ้านดอยอยู่ไม่ไกล มาทางนี้เลย มาทางนี้เลย ไม่ได้พกไฟมาด้วย มานี่นะ มานี่นะ ตามมากันครบหรือยัง ครบแล้วใช่ไหม เฮ้ย คุณโครงกระดูกเหรอ ไม่มาหรอกนะ ยังหรอก ยังหรอก มานี่เร็ว มานี่เร็ว ใกล้ถึงบ้านดอยแล้วนะ เอ๊ะ อยู่ไหนกันเนี่ย ไอ้ทุ่ง ไอ้หญ้าสูงๆนี่มันน่ารำคาญจังเลย นี่ทุบออกให้หมดเลย มาเร็ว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  จะมืดแล้วพระจันทร์ขึ้นแล้วพระจันทร์ขึ้นแล้ว เนอะ คุณแก่ก็หนักขนน้องไก่ก็ขาสั้น แต่ว่ายังไงก็รอยจะพยายามพามาให้ถึงบ้านรอยให้ได้เลยนะเฮ้ย นั่นคุณม้านี่นะ ไม่ใช่ตัวอะไรแปลกๆไปก่อนไปก่อนไปก่อน ตามมาครบทุกคนนะเฮ้ยคุณม้าคุณม้าคุณม้าอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะมาเร็ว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  สี่ตัวตามปกติ สี่ตัวเอ้ยคุณม้าอย่าพึ่งร้องดังสิโธ่เฮ้ย โอ้ย ไก่ล่ะไก่จ๋าไม่เจ็บใช่ไหมรอยไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ โอ้ย มาเร็ว มาก่อนมาก่อน คุณซอมบี้มานู่นแล้วโธ่ ไก่ก็ต้องล่อซอมบี้ก็ต้องฟาดฟันมันนี่ นี่แน่ คุณไก่ มานี่เร็วมานี่เร็วเอ่อจะจะทำยังไงดีนะ จะต้องเปิดตรงนี้ก่อนให้เข้ามา เฮ้ยปิดปิดเลยโอ้ไม่ทันบอกเลยไม่ทัน มานี่นะ ไม่ลงมาสิคุณแกะเดี๋ยวก่อน ทำทางเข้าเดียวนี่มันลำบากอย่างนี้นี่เองเอาล่ะ ยังไงก็ได้แล้วล่ะ คุณแก่ก็อยู่แถวนี้ด้วยเพราะงั้นแล้ว อ้า อ้า เหนื่อย เหนื่อยจังเลย โอ้ เดี๋ยวคุณแก่ค่อยมาลากขึ้นพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะ วันนี้ขอ นอนก่อน ฮึบ ฮึบชึบ โอเค โอ้ย เกือบไปเกือบไป <laughs>